สวัสดี FC พี่น้องป้องปาย เปิดคลิปมามื้อนี้ก็พ้อกันอยู่บริษัทอีกแล้วค่ะ นี่ข้างในนี่ก็สิเป็นบริเวณโรงงานที่สิริเฮ็ดอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสิริบ่ได้เฮ็ดอยู่นี่ดอกค่ะสิริก็สิอยู่ฝั่งโรงน้อยหอยสังคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮามีกิจกรรมสิริก็เลยได้เดินทางมาโรงใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาก็สิเดินทางมาฮอดโรงงานแต่เช้าๆเลยค่ะมื้อนี้ก็สิพากันเก็บข้าวเก็บของออกไปข้างนอกคือเก่าหั่นล่ะคันว่าผู้ใดอยากรับชมบรรยากาศภายในโรงงานเดี๋ยวรอบหน้าคันได้มาสิริก็สิพาทัวร์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมากิจกรรมของเฮามื้อนี้สิเป็นอีหยังนะก็ตามมาเบิ่งกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยเฮาสิเดินทางมาที่โรงเรียนวัดบ้านศาลาโรงเรียนวัดบ้านศาลาก็จะอยู่ไม่ห่างจากบริษัทของเราเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะเอาเว้าไปกระสอดไทยสอดลาวละบาดและนี่ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดแล้วค่ะนักเรียนน้อยหอยสังกะนางตะมอตะแมะตาฮักดีขนาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นแล้วก็คือพ่อสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องไปที่อยู่ในโรงเรียนนี่ก็เป็นอีหยังที่ม่วนบักคักแล้วค่ะได้พ่อหมู่ได้เรียนได้หยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาบาดนี้อันคนภาคเองก็ค่าตะฟอยก็ลืมบอกไปซ้ำว่ามื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังนี่มื้อนี้บริษัทของเฮาก็สิมีกิจกรรมโครงการ 4/77 ปีที่ 15 กันแล้วค่ะ โครงการ 4/77 คืออะไรวัดตีโครงการ 4/77 ก็คือโครงการซ่อมแซม สานฝัน ปันความรู้สู่บ้านเกิด และปีนี้บริษัทของเราก็ดำเนินการมาเป็นปีที่ 15 แล้วค่ะก่อนหน้านี้เฮาก็พากันออกต่างจังหวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะตกมาปีนี้เฮาก็สิพากันมาเฮ็ดพื้นที่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ซึ่งก็สิเป็นโรงเรียนบ้านศาลานี่เอง ซึ่งกิจกรรมของเฮามื้อนี้หลักๆ เลยก็สิมาซ่อมแซม สิ่งต่างๆที่ชำรุดภายในโรงเรียนเนาะค่ะพี่น้องค่ะและนี่มื้อนี้เฮาก็มีของมาบริจาคนำค่ะก็สิเป็นของที่เอาไว้ต่อยอดในการศึกษาหั่นล่ะค่ะพี่น้องอย่างเช่นโต๊ะเรียนหนังสือหรืออุปกรณ์ต่างๆรวมไปฮอดโต๊ะนั่งกินข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วมื้อนี้ก็สิรวมไปฮอดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ปลดระวางในโรงงานแต่ยังใช้งานได้อยู่เฮาก็สิเอามาให้น้องๆได้ใช้ในการศึกษาต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีหลายอย่างอีกหลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่นพัดหลอกพัดลมตู้หยอกตู้เย็นก็มีเบิดค่ะพี่น้องอันให้เว้ามามื้อนี้สิริก็คือสิเว้าบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ของเฮาราวๆแสนกว่าพุ่นละค่ะพี่น้องเกือบ2พุ่นละและแล้วตอนนี้เวลาสำคัญก็มาฮอดแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ในงานก็สิกล่าวเปิดพิธีเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งผู้ที่กล่าวเปิดงานในมื้อนี้ก็จะเป็นพี่วรนันท์ปัญชเนตรตำแหน่งรองผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วโรงเรียนวัดบ้านศาลาก็จะมีเด็กๆ ตั้งแต่อนุบาล0จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เลยเด้อหลังจากที่กล่าวเปิดงานเรียบร้อยดีแล้วพี่ๆทีมงานของเฮาก็สิพาเด็กน้อยเล่นกิจกรรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งกิจกรรมของเฮามื้อนี้พี่ๆ safety ในบริษัทเขาเจ้าก็สิให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยเบื้องต้นของเด็กๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมื้อนี้ก็สิมีทั้งกิจกรรมทั้งเกมแล้วก็ม่วนบักคักเลยค่ะแล้วอีกอย่างเฮาก็มีขนมมีรางวัลมาแจกเด็กน้อยนำเด็กน้อยนี่ก็แตกสวดๆดีใจบักคักเลยค่ะตัดภาพมาเบิ่งอีกงานหนึ่งของเฮาบาดนี้มื้อนี้ก็สิพากันเล่นสีแล้วค่ะจักไผสิแต้มไผเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาก็หยอกๆเด้อค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาทาสีชิงชอกชิงชาเครื่องนั่งเล่นของเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งสีเก่าที่มีอยู่ก็ได้ผุได้พังเบิดแล้วมื้อนี้เฮาก็สิมาซ่อมแซมกันต่ โดยการแบ่งงานเป็นทีมเนาะค่ะพี่น้องขา มื้อนี้ก็สิเฮ็ดหลายอย่างกันเลย ซึ่งมื้อนี้สิริก็บ่สะดวกถ่ายปานใด ก็ย้อนว่าต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้องขา สิริก็เลยสิได้ตั้งกล้องไว้แบบนี้หั้นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็รู้สึกม่วนบักคักเลยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่สิริได้ทาสีเนาะค่ะพี่น้องขา แต่ก็แอบแฝงไปด้วยความฮ้อนจักหน่อย ก็รู้สึกว่าบ่จักหน่อยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็ย้อนว่าแดดฮ้อนโพด แต่ว่าทีมงานของเฮาก็บ่ท้อถอยเนาะค่ะพี่น้องขา ก็ย้อนว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วกันเนาะ คันว่าแดดช่วงบ่ายมาก็สิฮ้อนคักกว่านี้ซั้นเด้พี่น้อง ตัดภาพมาที่วิศวะของเฮาบาดนี้ มื้อนี้ก็ประกอบโต๊ะนำกันอีกแล้วค่ะ ทีมงานของเฮาก็คือทีมงานคุณภาพเนาะค่ะพี่น้องขา นี่มื้อนี้เฮาก็มีซัพพลายเออร์ดีเคไทย เป็นผู้สนับสนุนในการเปลี่ยนพัดลมครั้งนี้ด้วยจ้า ตัดภาพมาใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะพี่น้องขา มื้อนี้เฮาก็มีอาหารมาแจกน้องๆนำค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเฟรนช์ฟราย นักเก็ต หมูทอดเนาะค่ะพี่น้องขา รวมไปฮอดน้ำวงน้ำหวาน มื้อนี้ก็สิเป็นน้ำกระเจี๊ยบแล้วก็น้ำเก๊กฮวย แล้วอาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็สิมีหมี่เกี๊ยวมาแจกนำค่ะ พี่ๆของเฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะค่ะพี่น้องขา มื้อนี้ทีมงานของเฮาก็หลายบักคักเลย สิริก็รู้สึกได้ถึงความสามัคคีความอบอุ่นในหมู่คณะเนาะค่ะพี่น้องขา แล้วก็สิรวมไปฮอดการเฮ็ดงานแบบเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพเนาะค่ะ บริษัททีบีเคเคนี่เป็นบริษัทที่บ่แยกชนชั้นเด้อค่ะพี่น้อง บ่สิไผเป็นไผนี่ก็ทักทายกันได้เบิดค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่อยู่นี่ใจดีทุกคนเลย อันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าโอ้อวดแต่อย่างใดเด้อค่ะ มันเป็นความรู้สึกของสิริอีหลี มันออกมาจากใจแหมค่ะพี่น้อง สิริได้รับแบบใด สิริก็อยากถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมของเฮามื้อนี้ก็คือกัน ถ้าบ่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆคน มื้อนี้ก็คือสิผ่านไปได้ยากเนาะค่ะ ล่าสุดเด็กน้อยบอกว่าอาหารมื้อนี้แซ่บบักคักเลย แต่ละคนนี่ก็ยกโป้บักคักเลยค่ะ โอ้ย ดีใจแทนเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอแต่ช่วงบ่ายมาบัดนี้พี่น้อง บริษัทของเฮาก็สิมีการแจกทุนเนาะค่ะ ซึ่งก็จะมีคุณอัษฎางค์ รัตนธรรมรงค์ ตำแหน่งผู้จัดการโรงงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งก็ได้มอบทุนให้เด็กๆในครั้งนี้ด้วยจ้า เด็กน้อยแต่ละคนนี่ก็ดีใจตื่นเต้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยิ้มบ่หุบกันเลย สิริก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองนำคลิปเด็กๆมาลงนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากเลย ตัดภาพมาอีกโซนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งสิริก็บอกไว้แล้วว่ามื้อนี้เฮาเฮ็ดหลายอย่างกันแฮง ช่วงบ่ายนี้เฮาก็สิแบ่งทีมงานมาซ่อมประตูห้องน้ำนำค่ะ ซึ่งตอนนี้ประตูห้องน้ำของน้องๆก็ได้ผุพังชำรุดตามกาลเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ช่วงบ่ายเฮาก็ยังมีทาสีอีกค่ะ ก็ย้อนว่ายามเว็นบ่ทันแล้ว ก็บ่รีรอค่ะพี่น้อง เพราะว่าแดดช่วงบ่ายนี่ค่อนข้างฮ้อน เฮาทุกคนก็สิซอยกันหยิบจับคนละไม้คนละมือเพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก่อนใกล้สิกลับเฮาก็สิมีนมแจกเด็กน้อยนำค่ะ ซึ่งนักเรียนอยู่นี่ก็สิมีทั้งหมดราวๆ 100 กว่าคนนี่แหละค่ะพี่น้อง สิริก็จำตัวเลขได้บ่คักปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาสรุปแล้วก็เอาเป็นว่าเด็กๆนี่ดีใจบักคักเลย แล้วสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็สิเป็นการถ่ายรูปหมู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูอยู่นี่ก็ตาฮักบักคักเลยค่ะ และแล้วงานของเฮามื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้แต่ละคนนี่ก็ดีใจบักคักเลยค่ะ สุขใจทั้งผู้ให้ อิ่มใจทั้งผู้รับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สิริก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าเฮาก็มาพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้สิริสวัสดีจ้า